ทัณฑ์รักเพลิงพิศวาสตอนที่26รุ้งอย่าไปอยู่กับฉันนะที่รัก ริคาโดอ้อนวอนเสียงแหบพร่าโอบกอดเธอเอาไว้ด้วยความรัก กลัวว่ามันจะเป็นเพียงสายลมที่พัดผ่าน แต่ความอบอุ่นที่สัมผัสอยู่มันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า คนตัวเล็กอยู่ตรงนี้จริงๆหญิงสาวไม่ตอบเพราะอยากแสดงด้วยการกระทำมากกว่า รุ้งพราวยึดข้อมือของชายหนุ่มเอาไว้สอดใต้ศีรษะของเขาเอง อยู่เฉยๆนะคะ ห้ามแตะต้องตัวรุ้ง จะดีเหรอ ริคาโดยิ้มยั่วใจเต้นระทึกอยากจะรู้ว่าคนตัวเล็กจะมีวิธีจัดการเขาอย่างไร คอยดูก็แล้วกัน รุ้งน่ะจะปราบให้หมดฤทธิ์เลยคอยดูสิ เธอใช้มือรูดสิ่งนั้นขึ้นลงแล้วก็หัวเราะชอบใจ เมื่อริคาโดส่งเสียงออกมา เมียใครก็ไม่รู้ทำไมมันเสี้ยวแบบนี้นะแต่ก็น่าตื่นเต้นไปอีกแบบ คุณริกเอามือไว้ที่เดิมค่ะ เสียงหวานสั่งคนเป็นสามีก่อนจะทำหน้าครุ่นคิดแล้วก็ตัดสินใจลุกออกจากตัวของชายหนุ่ม อยู่ไหนนะเหมือนจะเห็นผ่านตา เจอแล้วเจอแล้ว ทำอะไรนะเยเตี้ย จู่ๆก็ปล่อยให้เขาอารมณ์ค้างลุกไปแบบนั้นได้อย่างไรกัน ทางด้านรุ้งพราวชูสิ่งที่อยู่ในมือให้คนที่นอนอยู่บนเตียงได้ดู ริคาโดหัวเราะเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเป็นเน็กไท สงสัยเธออยากจะเล่นบทซาดิสละมั้ง เน่เน่ เล่นแบบนี้เลยหรือไง ฉันคงขาดใจตายพอดี หญิงสาวได้แต่หัวเราะคิกคักพลางมัดมือชายหนุ่มเอาไว้กับหัวเตียงทั้งสองข้าง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะถึงจะขาดใจตาย ก็คงตายคาอกรุ้งนี่แหละ คุณริกเป็นยังไงบ้างคะ รุ้งเนี่ยอยากแสดงฝีมือให้คุณริกเห็นนี่คะ พอโอเคไหมวิธีมัดใจสามีแบบนี้น่ะ เขาเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงเล็กน้อย และเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยเร่อเรออะไร นอกจากการทำงานก็มีเรื่องนี้แหละที่พอจะทำให้เขาพอใจได้ โธ่รุ้ง ยิ่งกว่าโอเคมันสุดยอดมากๆเลยล่ะ แต่จะดีกว่านี้ถ้าไม่มัดมือฉันแบบนั้นนะยายตัวแสบ เขากอดรัดแน่นขึ้นจนร่างบางประท้วงเล็กน้อยก่อนที่เสียงหัวเราะจะหัวเราะออกมา เมื่อถูกคนตัวโตซุกไซเข้ากับลำคอแล้วมันจักกะจี้ คุณริก หยุดค่ะมันจะกะจี รุ้งพราวหัวเราะจนเหนื่อยหอบ เขาจึงหยุดแกล้งยอมละหน้าออกมา มือหนาลูบไล้คางตัวเองพบว่าหนวดมันเริ่มขึ้นมาอีกแล้ว หนวดเริ่มยาวอีกแล้วฟัดเธอไม่มันเลย ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ดวงตาคมเข้มสำรวจต้นคอของหญิงสาว มันแดงขึ้นเล็กน้อยคงจะเกิดมาจากเมื่อครู่สินะ สงสัยคงจะต้องโกนบ่อยๆแล้วล่ะ ไม่ต้องโกนหรอกค่ะ ความจริงแล้วรุ้งน่ะชอบนะเวลาที่คุณริกไว้หนวด ไว้แบบเมื่อก่อนน่ะดีแล้วอย่างน้อยก็ช่วยตัดปัญหาเรื่องผู้หญิงบางคนไปได้ อ้าว แบบนั้นเดี๋ยวก็ไม่หล่อเมียจะไม่รักเอาสิ โธ่คุณริกเมื่อก่อนคุณริกน่าเกลียดรุ้งยังรักเลย สองมือประคองใบหน้าชายหนุ่มเอาไว้ในอุ้งมือของตัวเอง เธอส่งยิ้มให้เขาในขณะที่ริคาโดหรี่ตามองแล้วยิ้มกลุ้มกลิ่ม อ๋อ นี่ความจริงแล้วเธอเป็นฝ่ายหลงรักฉันก่อนสินะ รักตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่สักหน่อย ก็แค่รำคาญผู้หญิงที่เข้าหาคุณริก ตัดผมแล้วมันดูเป็นผู้เป็นคนมีแต่คนมองรุ้งก็หวงเป็นนะ ขนาดอลิสราที่ว่าเกลียดเกลียดแต่พอเจอรูปลักษณ์แบบใหม่ยังเปลี่ยนใจมาวิ่งตามต้อยๆร้องอยากให้มั่นกันเหมือนเดิม งั้น จะตัดผมจะโกนหนวดฉันอยากให้เธอหวง คนตัวโตพูดยั่วรู้สึกดีเป็นบ้าที่โดนคนตัวเล็กแสดงอาการหึงหวงเช่นนี้ เอาสิ งั้นรุ้งก็จะแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆไปขอร้องดีดี้แป๊บเดียวดีดี้ก็คงจะจัดให้ได้ไม่ยาก อย่าคิดว่าเธอไม่รู้จุดอ่อนของเขานะเธอแค่ไม่อยากหาเรื่องให้ตัวเองเฉยๆ แต่ในเมื่อริคาโดกล้าที่จะปั่นประสาทเธอแบบนี้เธอก็จะลองทำบ้าง แล้วมันก็ได้ผลเกินคาดเมื่อคิ้วดกดำนั้นขมวดเข้าหากันจนใบหน้าคมคายเริ่มบึ้งตึง จนคนมองอยากจะหัวเราะออกมาเสียงดังๆแต่งได้นะ แต่ต้องแต่งอยู่ในบ้าน บ้าเหรอ ทำแบบนั้นแล้วรุ้งจะแต่งไปทำไมล่ะคะ ก็แต่งให้ผัวดูไงฉันเป็นผัวเธอเพราะฉะนั้นฉันมองได้คนเดียว คนที่หวงเมียบอกเสียงห้วนๆมองผู้ชายตรงหน้าแล้ว หวนนึกไปถึงเมื่อช่วงหัวค่ำตอนที่ริคาโดวิ่งมากอดเธอแล้วหลั่งน้ำตาด้วยความเป็นห่วง วินาทีนั้นเธอรับรู้ได้ถึงความรักและความห่วงใยที่เขามีให้จนล้นเปี่ยม คุณริก รู้อะไรไหม รุ้งน่ะไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองจะโชคดีแบบนี้ ตอนแรกคิดนะว่าบางทีเราสองคนอาจจะไปกันไม่รอดเพราะว่านิสัยของเราน่ะมันค่อนข้างที่จะต่างกันสุดขั้ว แต่ก็ขอบคุณมากนะคะที่พยายามปรับตัวเข้าหารุ้ง ชายหนุ่มแซงทำเป็นเบือนหน้านี้ไปทางอื่นและถอนหายใจเฮือกใหญ่ แต่ความจริงแล้วเขากำลังประหม่าต่างหากที่หญิงสาวมาพูดเปิดใจทำซึ้งใส่กันแบบนี้น่ะ คุณริกไม่ต้องเขินหรอกรุ้งมองออกนะ นับวันยิ่งร้ายกาจเข้าไปทุกทีรู้ทันเขาเสียทุกอย่างเกิดมายังไม่เคยแพ้ทางใครเท่ากับรุ้งพราวมาก่อน แต่เอาเถอะเขายอมเพราะว่ารักมากหรอกนะ บอกไปแล้วว่ารัก แล้วที่แอบหนีไปกับไอ้แสนเป็นยังไงบ้างล่ะ เธอต้องการเงินค่ะที่วางแผนเรื่องนั้นเพราะจะแบล็กเมลให้คุณริกรับผิดชอบ เขาขบกรามเข้าหากันแน่น เกลียดนักไอ้พวกจ้องทำร้ายคนอื่นเพื่อหาผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง ยายอลิสราที่ตั้งใจวางยารุ้งพราวกับเขาก็เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากการมั่นแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขามากจนแทบอยากจะกราบแทบเท้ากับแผนของยายอสรพิษอะไรนั่นที่ทำให้เขาหลุดพ้นจากนางมารร้ายอย่างเธอได้ โยธกาก็ต้องการจะแบล็กเมลเพราะว่าอยากได้เงินอย่างนั้นน่ะเหรอ พวกนี้นี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆแล้วเธอพูดกับยายนั่นยังไงโดนทำร้ายตรงไหนหรือเปล่า รุ้งพราวส่ายหน้ายิ้มยิ้มเมื่อคนตัวโตลูบแก้มแล้วส่องหาร่องรอยการบาดเจ็บ คุณแสนนะคะเขาจัดการไปแล้วล่ะขู่ไปว่าถ้ายังมาราวีอีกจะเอาหลักฐานทั้งหมดส่งให้ตำรวจ แล้วก็ฝากงานให้ที่แถบภาคเหนือแล้วก็ให้เงินเธอไปก้อนหนึ่ง เธอสัญญานะคะว่าจะไม่มายุ่งอีกตลอดชีวิตแถมยังอวยพรให้รุ้งกับคุณริกน่ารักกันนานๆแหม ไอ้แสนนี่มันพ่อบุญทุ่มเหลือเกินนะมันคิดอะไรกับเธอหรือเปล่าเนี่ยถามจริง คนที่เขาคิดด้วยอาจจะเป็นคุณริกมากกว่า เน่เยเตี้ยอย่ามาพูดอะไรชวนขนลุกแบบนั้น เฮ้อ แค่คิดก็สยองพิลึก แต่ก็แอบเบาใจเล็กน้อยเพราะถ้าเป็นสารัชช่วยจัดการแล้วก็มันคงไม่มีอะไรน่าห่วงสักเท่าไหร่ มันก็นะนิสัยก็คล้ายๆเขานี่แหละ เกลียดแล้วเกลียดเลยจำไปจนวันตาย ผู้หญิงทรยศแบบนั้นไม่ค่าก็บุญเท่าไหร่แล้ว และดูเหมือนว่ามันจะเอ็นดูเมียเขาเกินไปจนยอมยื่นมือเข้ามาช่วย คงเพราะอยู่นี่ซื่อบื้อจนปล่อยให้ทำอะไรเองคนเดียวไม่ได้กระมัง รุ้งน่าอยากให้คุณริกกับคุณแสนคืนดีกัน คำว่าเพื่อนยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ อีกอย่างเรื่องในอดีตที่ผ่านมา คนที่ผิดนะคือโยธกาต่างหาก ก็นะ ถ้ามันมาขอโทษฉันก่อน ฉันจะยอมคุยกับมันก็ได้ อย่างน้อยมันก็เป็นคนมารับรุ้งพราวเมื่อเช้า ช่วยให้หญิงสาวรอดพ้นจากเคราะห์ร้ายพวกนั้น ถึงจะไม่เกี่ยวกันแต่เขาก็อยากจะขอบคุณมัน ก็ฟลอมจัดทั้งคู่แบบนี้ คนกลางอย่างรุ้งเนี่ยเหนื่อยแย่เลยนะ คนหนึ่งก็เป็นคนรัก อีกคนก็นับถือเหมือนกับพี่ชาย แต่ก็เอาเถอะ มาถึงขนาดนี้แล้วเธอจะพยายาม คุณริคะ รุ้งน่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง ถามได้หรือเปล่า ว่ามา เขามองคนตัวเล็กด้วยความทึ่ง ดวงตาของหญิงสาวยังคงสดใส และก็แป๋วแหววเหมือนเดิม ทางที่เพิ่งผ่านบทรักร้อนๆมา ไม่เหนื่อย ไม่เพลียหรือไงกัน คุณริก เคยบอกว่ารักอลิส อยากแต่งงานกับอลิส แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจ ความผิดที่อลิสทำน่ะ มันสามารถทำให้คุณเลิกรักเธอได้จนหมดใจเลยเหรอคะ แล้วถ้าหากวันหนึ่ง เธอเกิดเผลอทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจบ้าง เขาจะเลิกรักเธอง่ายๆหรือเปล่า เน่ เธอต้องเข้าใจก่อนนะเยเตี้ย ตอนเด็กๆครอบครัวของเยนั่นมาเที่ยวที่เกาะของฉันบ่อย ที่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ มายืมเงินพ่อฉันเท่านั้นแหละ ตอนนั้นฉันเองก็ยังเด็กๆ พอเห็นเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักก็เลยไปแกล้ง แต่เยนั่นกลับด่าฉัน รู้ไหมว่าเยอสรพิษกระแดะตั้งแต่เด็กๆเลยนะ เธอนงตัวอย่างกับเป็นเจ้าหญิงมาจากทะเลทราย คุณริกนี่ก็ปากจัดจังเลย รุ้งพราวยื่นมือไปตีปากหนาเบาๆด้วยความหมั่นไส้ แต่เขากลับคว้าข้อมือเธอเอาไว้ได้ทัน แล้วใช้ลิ้นเลียดูดดึงปลายนิ้วของเธอเบาๆ ซึ่งมันสร้างความสยิวในช่องท้องแปลกๆ ของเด็ดมันก็อยู่ที่ปากนี่แหละ นิ้วเธอเนี่ยอร่อยจังนะ นี่คุณริก อย่านอกเรื่องสิคะ เล่าให้จบก่อน เธอฟาดเขาเบาๆแล้วเก็บไม้เก็บมือตัวเอง ว่าแต่ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ พอฉันเห็นแบบนั้นก็เลยชื่นชม ฉันชอบผู้หญิงเข้มแข็ง ไม่กลัวใครเหมือนแม่ เลยตั้งใจเอาไว้ว่า โตมาจะให้เยนั่นเป็นเจ้าสาว ไปพูดกับพ่อเขาก็หัวเราะ แต่พ่อเยนั่นน่ะดันได้ยิน ก็เลยรีบรับคำก็แค่นั้นเอง มีแค่นี้แหละเรื่องทั้งหมดน่ะ แค่นี้เองเหรอคะ แล้วฝ่ายนั้นเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าโตมาแล้วคุณริกจะทำตามสัญญาน่ะ ก็มั่นใจสิ เพราะฉันให้พ่อโทรไปย้ำกับทางนั้นทุกปี ส่งของขวัญวันเกิดไปให้เย็นนั่นด้วย นึกแล้วก็เสียดายเงินชะมัด เอาไปซื้ออาหารปลาโยนให้เอสวายกินยังมีประโยชน์กว่า สรุปแล้ว คุณริกไม่ได้รักอลิสเหรอคะ มันก็คงจะเป็นแค่ความหลงไหล แล้วก็ยึดติดกับภาพตอนเด็กๆละมั้ง ยิ่งตอนโตมาครอบครัวนั้นก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่สักเท่าไหร่ แถมเย็นนั่นตั้งท่ารังเกียจฉันยิ่งกว่าเดิมอีก ไอ้ฉันมันก็เป็นคนแบบนี้ด้วย ยิ่งยากยิ่งอยากได้ แล้วรุ้งล่ะ เธอเหรอ เขาหยุดพูดแล้วทำท่าครุ่นคิด เฮ้อ ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเสียอีก เห็นหน้ากันวันเดียว ก็เจอนอนแก้ผ้าอยู่ข้างๆแล้ว คนบ้า ฟาดเข้าให้ แต่ก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้ ก็เป็นเสียแบบนี้ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ แล้วถ้าไม่เกิดเรื่องนั้น ถ้าอลิสไม่ได้วางแผนร้ายถ้าเราไม่ได้เจอกัน คุณริกจะยังแต่งงานกับอลิสอยู่ไหม ก็คงแต่งละมั้ง นี่ไม่ต้องมาโกรธล่ะ ที่ตอบแบบนี้ ก็เธอถามเองนี่นา ว่าถ้าเราไม่ได้เจอกัน ฉันจะแต่งงานกับเยนั่นไหม ริคาโดใช้นิ้วจิ้มหน้าผากคนถาม เมื่อเธอมีสีหน้าเปลี่ยนไป แต่ถึงแต่งกันไปก็คงจะต้องเลิกกันอยู่ดี เพราะฉันคิดว่าเยนั่นเป็นผู้หญิงประเภท งานหนักไม่เอางานเบาไม่สู้ แถมยังหัวสูง ดูถูกคนจากภายนอกอีก ฉันไม่ชอบคนแบบนั้นหรอกนะ เมื่อก่อนยอมรับว่าตัวเองก็ดูคนจากภายนอกเหมือนกัน ถึงได้ตาบอดไปชอบจนอยากจะเอามาทำเมียน่ะ แล้วสัญญากับอลิสไว้ แต่ทำไมคุณริกถึงไปมีแฟนล่ะคะ หมายถึงโยธกานะคะ นี่ถามมากจังนะวันนี้เยเตี้ย บีบคางมนด้วยความหมั่นไส้ นึกคึกหรือยังไง ถึงอยากจะรู้เรื่องในอดีตของเขานัก กับเยนั่นฉันก็แค่คบเล่นๆ เยนั่นเองก็รู้ดี คืนรอแต่เยอลิสนั่น ฉันก็คงเฉาตายพอดีสิ ผู้ชายมันก็มีความต้องการเรื่องอย่างนั้นสูง ไม่มีใครไปรูดเสาไฟฟ้าแทนรูดผู้หญิงหรอกนะเยเตี้ย แล้วทำไมถึงได้โกรธคุณแสนถึงขนาดตัดขาดกันเล่า โอ้ยนี่ก็ถามมากจังโว้ย เดี๋ยวพ่อก็จับกดอีกสักรอบเลยนี่ คว้าตัวมากอดเอาไว้แน่น แล้วจูบไปทั่วใบหน้าจนหญิงสาวหัวเราะลั่น พอสบตากัน เขาก็อดใจอ่อนไม่ได้ เรื่องนี้ ยายโยธกานั่นไม่เกี่ยวข้องหรอก ในความรู้สึกตอนนั้น มันก็แค่โมโหที่ตัวเองโดนหักหลังจากคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเพื่อน ถึงแม้ว่าตอนหลังจะมารู้ว่า เยนั่นเองที่คบซ้อน แต่ก็นะ อย่างที่เธอรู้ ว่าฉันกับไอ้แสนน่ะมันฟอร์มจัด เรื่องมันก็เลยยืดเยื้อมาหลายปี เพราะว่าต่างคนต่างตั้งแง่ใส่กัน ได้ยินมาว่า คุณริกน่ะ เล่นเขาเสียเกือบตาย ไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเดือน ถ้ามีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิด รุ้งจะโดนซ้อมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้อ เธอน่ะเหรอ เขากระซิบเสียงแหบพร่า แล้วขบเม้มติ่งหูเบาๆ ฉันจะซ้อมทำลูก แบบไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยคอยดูสิ ไอ้แสนเป็นแค่เพื่อน แต่สำหรับเธอ ฉันจะล่ามโซ่ไว้ ติดกับเตียงเป็นปีๆ เบ่งลูกก็ให้เบ่งบนเตียงนี่แหละ อีคุณลิก โรคจิต คำขู่มันชวนหน้าขนลุก แต่ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะ คุณริกอยากมีลูกเลยเหรอคะ แต่ว่าเราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ มีเลยก็ดีสิ จะได้เอาไว้ต่อรองกับพี่เธอไง เจอลูกอ้อนหลานเขาหน่อย ขี้คร้านจะรีบยกน้องสาวให้ ฝ่ามือหนาลูบหน้าท้องคนตัวเล็กเบาๆ หรือบางที ไอ้ตัวเล็กจะมาเกิดแล้วนะ แต่ พ่อกับแม่เธอน่ะอยากให้แต่งปีหน้า เขาบอกให้ถามหมอว่า ปีหน้าเดือนไหนเลิศดีที่สุด พ่อแม่เธอนี่จริงจังเรื่องหมอดูนะ เตือนเตือนท่านหน่อยสิ รุ้งพราวพยักหน้ารับ ไม่ใช่ว่าเธอเชื่อคำพูดของริคาโดเสียทุกอย่าง แต่เพราะบางทีท่านก็งมงายกับเรื่องพวกนี้มากเกินไป พี่สาวอย่างไลลาก็ขำๆ แล้วบอกกับท่านว่าที่ครอบครัวของเราสามารถกลับมาเจอกันได้ เป็นเพราะพรหมลิขิตมากกว่า รุ้ง รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ มันแปลกๆ ไม่รู้ว่ามันเรียกความรู้สึกนี้ว่าอย่างไร รู้แค่ว่ามันไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เหมือนกำลังจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น แขนเรียวกอดคนตัวโตเอาไว้แน่น รุ้งน่าอยากนอนกอดคุณริกแบบนี้ทุกวันเลยนะ ฉันว่าเธออาจจะใช้แรงมากเกินไป เมื่อกี้ก็เอาสักขาเตียงเกือบหักเลยนะ ผู้หญิงอะไรเซ็กจัดจริงๆ ริคาโดบอกเสียงกลั้วหัวเราะ เป็นเพราะไม่อยากเห็นผู้หญิงคนนี้ไม่สบายใจมากกว่า ไม่ว่าเธอจะทุกข์ใจเรื่องอะไร เขาจะเป็นคนปัดเป่ามันออกไปเอง รุ้งพราวน่ะจะมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเท่านั้น ไม่จัดเท่าปากคุณริกหรอกค่ะ ผู้ชายอะไร แม่ค้ายังอาย ได้แต่ทุบอกแก้เขิน ที่เมื่อตอนนั้นยังออกปากชมเธอไม่หยุดว่าเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้ เน่จะนอนหรือว่าจะต่ออีกสักรอบสองรอบดีล่ะ ถามคนในอ้อมกอด อยู่ๆก็ง่วงขึ้นมาเฉยเลยค่ะ รุ้งว่าเรานอนกันดีกว่า ก็เป็นเสียอย่างนี้ ริคาโดก้มจูบปากเรียวบางย้ำๆก่อนจะตัดใจละริมฝีปากออกมา นอนก็นอน ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงทั้งร่าง ก่อนจะรั้งร่างคนตัวเล็กเข้ามากอด ความอบอุ่นยังสู้หัวใจที่กำลังเต้นเป็นจังหวะรักไม่ได้ หากวันหน้าไม่มีเธออยู่ในอ้อมกอด ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรกันนะ อาจจะตรอมใจตาย ไม่ก็ทนใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมาย รุ่งเช้าวันต่อมา สิ่งที่รุ้งพราวแอบกังวลใจ มันเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อมีแขกรับเชิญคนสำคัญ โดยที่ไม่ได้นัดล่วงหน้า เขาพกพาความโกรธมาเต็มพิกัด เมื่อรู้ว่าน้องสาวของตัวเองไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง มาลักลอบกินอยู่กับผู้ชายบนเกาะนี้ ถ้าไม่มีคนคาบเขาไปบอก เขาก็คงจะเป็นพี่ชายที่โดนน้องสาวหลอกไปอีกนานสินะ พี่ติน ช้อนในมือร่วงหล่นลงพื้น จนคนที่นั่งตรงข้าม เงยหน้ามองเมียตัวเองอย่างสงสัย เป็นอะไร ไม่รู้ว่าหูฝาดหรือเปล่า ที่ได้ยินชื่อผู้ชายหลุดออกจากปากของเยเตี้ย กินอะไรเลอะเทอะขนาดนั้น เดี๋ยวจะโดนเช็ดด้วยปาก รุ้งพราวหน้าซีดเผือด ยิ่งมองยิ่งแน่ใจว่า คนที่กำลังเดินตรงมาทางบ้านหลังนี้ คือพี่ชายของตัวเองกับพี่สะใภ้อย่างมาราตี ทำไมตินสูรถึงรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ ต้องมีคนไปบอกเขาแน่ๆ หรือว่าจะเป็นบิดาและมารดาของเธอ ไม่ก็ไลลา ไม่หรอก เพราะเมื่อวานก่อนยังโทรคุยกันอยู่เลย ยังพูดถึงตินสูรว่า ต้องเก็บความลับนี้เอาไว้ก่อน ขนาดถึงที่ว่ามารดาจะยอมช่วยโกหกว่า เธอและริคาโดพบรักกัน และทดลองคบกันมาหลายเดือน แล้วก็อยู่ในความรับรู้ของท่าน แต่ถ้าตินสูรมาแบบนี้ แผนที่ช่วยกันคิดเอาไว้ ก็คงจะไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ คุณริคคะ พี่ชายของรุ้งมาค่ะ พี่ตินกำลังเดินมาเขาอยู่ตรงนู้นน่ะ เธอบอกเสียงแผ่วเบา ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมองที่เดิม แถมวันนี้เธอกับริคาโด นึกคึกอะไรไม่รู้ มานั่งกินข้าวตรงระเบียงหน้าบ้าน งั้นเหรอ ริคาโดพยักหน้ารับ ไม่มีทีท่าเกรงกลัว หรือว่าหวั่นใจแต่อย่างใด มาก็มาสิ จะได้รู้ๆกันไปเลย เขาเองก็ไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะขนาดพ่อแม่ของเยเตี้ยยังไม่กีดกันเลยสักนิด แม้ท่านจะตกใจ แต่ท่านก็พยายามทำความเข้าใจ และเขายังแสดงความจริงใจในทุกๆเรื่อง ไม่อยากจะอวดหรอกนะ ว่ามารดาของรุ้งพราวน่ะ หลงลูกเขยอย่างเขาเข้าแล้วล่ะ เยรุ้ง ตินสูนตะโกนเรียกน้องสาวเสียงดังลั่น ยังเดินไม่ถึงตัวรุ้งพราวด้วยซ้ำ ยิ่งเดินเข้าใกล้ ก็ยิ่งเห็นไอ้ผู้ชายที่ว่า เขาก็ยิ่งโกรธ อยากจะฟาดก้นยายน้องไม่รักดีแรงๆนัก ตีนคะ ใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดกับน้อง มารตีแตะแขนสามีแล้วบอกเสียงอ่อน เธอรู้ว่าเขาโมโห แต่ถึงยังไงก็ควรใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งมากกว่าอารมณ์ร้อนๆที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ใจเย็นได้ยังไงมินนี่ ถ้าอลิสไม่ลงทุนมาบอก ผมคงจะเป็นพี่ที่โง่ไปอีกนาน ไม่อย่างที่ไหนมาเที่ยวกับเพื่อน พอเพื่อนชวนกลับ แต่ไม่ยอมกลับเพราะว่าติดผู้ชายแบบนี้ ถึงไม่ได้อยู่ใกล้กันมากเท่าไหร่ แต่รุ้งพราวก็ได้ยินชัดเจน เพราะตินสูนนั้นพูดเสียงดังมาก จนคนงานบางคนที่กำลังเดินอยู่แถวนั้น หันมามองกันอย่างสนใจ ริคาโดทำเพียงปลายตามองไอ้พวกนั้น มันก็แทบจะสลายตัวกันไปทีละคนสองคน เธอไม่ได้เป็นอย่างที่ยายอสรพิษใส่ร้าย ไม่ต้องไปกลัว ฉันรู้ดีว่าเธอเป็นอย่างไร ริคาโดปลอบคนตัวเล็กที่กำลังยืนสั่นเทา ด้วยการเดินเข้าไปหาและโอบกอดหลวมๆ เธอคงจะกลัวพี่ชายมากจนเสียขวัญแบบนี้สินะ ไอ้เวร ทำอะไรน้องสาวกู ตินสูนเบิกตากว้าง ขนาดต่อหน้าต่อตาเขามันยังกล้าทำแบบนี้ แล้วลับหลังล่ะจะขนาดไหนเชียว มันจะมากเกินไปแล้วนะเยรุ้ง งามหน้านัก บ้านช่องไม่กลับ มันนอนกกผู้ชายถึงที่นี่ มันน่านัก ตรงเข้าไปกระชากน้องสาวออกจากชายหนุ่มลูกครึ่ง รุ้งพราวได้แต่ยืนนิ่ง ปล่อยให้พี่ชายลากตัวเองมาอยู่ด้านหลัง น้องรุ้ง ไม่เป็นอะไรนะคะ พี่สะใภ้อย่างมารตีถามด้วยความเป็นห่วง รุ้งพราวได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ ทั้งที่น้ำตาเอ่อคลอ เธอลูบแขนรุ้งพราวที่เกิดรอยแดงเพราะการกระชาก ทั้งตินสุและริคาโดจ้องตากันอย่างไม่เกรงกลัว อีกคนก็หวงเมีย กลัวจะโดนพากออกจากอก กลัวต้องนอนคนเดียวมันไม่ชิน ส่วนอีกฝ่ายก็ห่วงน้องสาว กลัวว่าจะโดนแย่งความรัก กลัวว่าจะเป็นสองรองใคร ยังไม่อยากปล่อยให้น้องสาวออกไปมีครอบครัว อีกอย่างท่าทางรุ้งพราวก็ตามไอ้เจ้าเล่ห์หน้าลูกครึ่งนี่ไม่ทันด้วย แววตาของมันร้ายกาจจะตายไป จบไปแล้วนะคะสำหรับทัณฑ์รักเพลิงพิศวาสตอนที่ 26 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าพี่ตินของเราก็รู้ความจริงแล้วนะคะ แล้วก็มาตามน้องรุ้งพราวของเราเนี่ยที่เกาะเลย ก็มาช่วยเป็นกำลังใจให้กับพระนางของเราด้วยนะคะว่าจะเอาตัวรอดจากพี่ตินได้อย่างไรนะคะ พี่ตินเนี่ยจะยอมรับในความรักของทั้งคู่ไหม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพระนางของเราด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ